88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ชุดนี้นะครับเป็นรอกเบสนะครับ งานทะเลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้มาให้นะครับ ดิจิตอลนะครับผมเป็นตัววัดระยะนะครับ วัดสาย นะครับ ของโอลิมปิก อันนี้เป็นของโอลิมปิกนะฮะงานญี่ปุ่นนะครับนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตัวรอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Daiwa C-Line 800 นะครับ ใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีวิธีเปลี่ยนอยู่นะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนซ้ายเป็นขวาไม่ยากนะครับ ระบบคลิกเสียงจะเป็นแบบกระเดื่องนะครับ ก็คือเนี่ยครับบิดลงบิดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สายไนลอนเนี่ยเต็ม spool เลยนะครับ แค่สายนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ มันใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับ ทุกรายการนะฮะระบบเบรกนี่แน่นมากนะครับ นะตัวนี้เป็น Shimano นะครับ Triton TLD 20 นะครับ TLD 20ครับระบบเบรกจะเป็นแบบเลเวลแบบนี้นะครับ คันโยกแบบนี้ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มี cam lock มาให้ด้วยนะครับ มีคลิกเสียงนะครับ ปรับตรงนี้ นะครับ ตัวต่อไปเป็น Shimano Calcutta 3000 นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีคลิกเสียงนะครับ ไม่มีคลิกเสียงนะฮะ สภาพก็มีริ้วรอยนะครับ พร้อมใช้งานนะ หน้าจอนี่แบบชัดเปี้ยเลยนะ ดูนะครับ นี่ นะครับ ตัวบอกระยะปกตินะครับ มีเสียงเตือนนะครับ ดูฝาข้างนะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ รอยบ้างตามการใช้งานนะฮะ แล้วก็มีรอยที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นคราบเกลือนะ ตรงนี้ตรงตัวหมุดผูกสายนะครับ เป็นคราบเกลือแบบนี้ นะครับ ตัวเกียร์นะครับทำงานปกตินะครับ ไอ ตัวปิดเขาควายเนี่ยตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาให้แล้วนะ สีของเดิมนะครับ มันจะเป็นสีเดียวกันกับอันนี้เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาให้นะครับนะของเดิมมันชอบแตกนะครับ มันเป็นพลาสติกเนี่ยของ Shimano นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาดูกันว่ามันเสียงเตือนเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้หมุนเข้าไปหลายรอบหน่อยอ่ะนี่ครับ ตัวเลขมาละวิ่งละ นะครับ มีเสียงเตือนนะครับ เวลาก่อนที่สายมันจะหมดนะครับผม หน้าจอชัดมากนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ พร้อมชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ไปด้วยนะครับ คิดไปที่ 10,000 บาทนะครับผม รวมไม่รวมส่งค่าส่งขอ100นะครับ เพราะว่าโลกตัวนี้มันใหญ่มากนะฮะนะครับ ลองพิจารณาดูครับผม3ตัว 10,000 บาทนะฮะ